เว้าข่าวชาวระเหว
ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกช่วงหนึ่งนะครับสำหรับช่วงที่ผ่านไปนะครับ เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าถ้าหากว่าเรามีความเครียดนะครับ ในสถานการณ์โควิดนี้นะครับ เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรหรือว่าทำอย่างไรนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าท่าน ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะมารับการตรวจนะครับ ได้ที่โรงพยาบาลหนองบัวระเหวของเรานะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ เราก็ จะมานะครับรู้จักกับ การดูแลนะครับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากแขกแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ นั่นก็คือนะครับ คุณพี่จิรานีทนนนแดงนะครับ หรือว่าพี่จิของเรานะครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีคั่ะ
บ ครับซึ่งพี่จิก็เป็นพยาบาลนะครับ ประจำศูนย์ดูแลต่อเนื่องของทางโรงพยาบาลหนองบัวระเหวของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับสังคมของเราเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุนะครับทำให้นะครับพบว่ามีผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยที่เป็นผู้ติดบ้านติดเตียงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันนี้เราก็จะ รู้นะครับว่าเราต้องทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ กลุ่มของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับ มีกี่ประเภทครับพี่จิครับ
ค่ะก็คือแบ่งกว้างๆนะคะของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงตอนนี้ก็จะแบ่งเป็นสามประเภทนะคะก็คือเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็เป็นผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุรุนแรงที่ทำให้เอ่อเป็นติดบ้านติดเตียงได้ค่ะจ้ะ
ครับผม ครับ อืมครับ อันนี้ก็คือประเภทของผู้ป่วยนะครับที่เราพบได้บ่อยนะครับ นั่นก็คือกลุ่มของผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ หรือว่ามี ประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็หรือว่าพวกโรคหลอดเลือดสมองนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือประเภทของผู้ป่วยที่เราพบได้บ่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็ ผู้ป่วยระยะสุดท้าย
แล้วก็ผู้ป่วยกลุ่มผู้ป่วยระยะสุดท้าย หรือว่าผู้ป่วยกลุ่มที่เป็นมะเร็ง
ค่ะ มะเร็งค่ะจ้ะ
ครับ อันนี้คือประเภทของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับ ที่เราพบได้บ่อยนะครับ แล้วก็จากประเภทของผู้ป่วยนะครับที่กล่าวไปนะครับ ปัญหาหรือว่าสภาพปัญหาของกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับพี่จีครับ
ค่ะก็คือเอ่อผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะก็จะมีมีหลายปัญหานะคะก็จะแยกเอ่อตามประเภทของผู้ป่วยแต่แต่ละคนนะคะแต่ละประเภทก็คืออาจจะอาจจะมีทั้งเป็นแผลกดทับค่ะหรือว่าอาจจะต้องได้ใช้การให้อาหารทางสายยางการต้องคาสายสวนปัสสาวะ
ครับผม อืม ครับ
การมีท่อเปิดอ่าอุจจาระทางหน้าท้องหรือว่าอ่ามี อ่าข้อติดแข็งต้องได้รับการทำกายภาพ อ่าต้องใช้กายอุปกรณ์อื่นๆช่วยเหลือหรือว่า
อืม ครับผม
เอ่อ ต้องใช้อ่าอุปกรณ์ดูแลพิเศษอย่างเช่นอ่าต้องพ่นยาต้องดูดเสมหะหรือว่าต้องใช้ออกซิเจนที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
อืมอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือปัญหานะครับของผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับที่เราพบได้บ่อยนะครับงั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของ
ค่ะ ค่ะของแต่ละคนจ้ะค่ะ
ของแต่ละคนนะครับของแต่ละบุคคลว่าจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เมื่อเรารู้ว่าปัญหานะครับของผู้กลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะมีอะไรบ้างแล้วนี้เราก็จะมารู้ว่าระบบนะครับการดูแลผู้ป่วยนะครับแต่ละประเภทนะครับเป็นอย่างไรครับพี่กีครับ
จ้ะ ค่ะก็คือเอ่อโดยปกติของผู้ป่วยดูแลติดบ้านติดเตียงก็จะมีปัญหาซับซ้อนนะคะซึ่งเราจะต้องใช้ทีมในการดูแลนะคะหลายหลายหลายคนนะคะก็จะเราจะเรียกว่าเป็นทีมสหวิชาชีพนะคะก็จะประกอบด้วยแพทย์ค่ะพยาบาลจากศูนย์ดูแลต่อเนื่องหรือว่าจากโรงพยาบาลอ่าเจ้าหน้าอ่าพยาบาลจากเอ่อรพสตหรือว่าหมอประจำครอบครัวของแต่ละที่นะคะนักกายภาพบำบัด
ครับผม สหวิชาชีพครับผม ครับผม
แพทย์แผนไทย
ครับผม
ค่ะที่จะออกไปเยี่ยมกัน
อืม อืมครับผม
นะคะซึ่ง แต่แต่ละทีมที่เราลงไปอะค่ะก็คือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไปไปเยี่ยมครบครบทุกทีมก็คือเราจะประเมินว่าผู้ป่วยแต่ละประเภทอะค่ะมีความต้องการบุคลากรด้านใดบ้างอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเคสที่เป็นติดบ้านติดเตียงมีข้อติดแข็งมีความจำเป็นที่จะต้องใช้นักกายภาพหรือว่าต้องใช้การประเมินการใช้กายอุปกรณ์อื่นๆเช่นพวกไม้เท้า
ครับผม
walker bar ที่ฝึกเดินอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็จะประสานกายภาพหรือว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกการขับถ่ายไม่สะดวก
ครับผม อืม
อะไรเงี้ยค่ะก็คืออาจจะต้องประสานแพทย์แผนไทยให้ไปดูเรื่องธาตุลมธาตุอะไรพวกนี้การนวด
ครับผม อืม อืม
หน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ช่วยกันค่ะ
ครับผม อันนี้คือระบบดูแลนะครับผู้ป่วยของเราแต่ละประเภทนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวผู้ป่วยนั้นนะครับสภาพของผู้ป่วยเป็นอย่างไรต้องได้รับการดูแลอย่างไรนะครับโดย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
ทางเครือข่ายของเราก็จะมีในของสหวิชาชีพนะครับครับที่จะลงดูแลนะครับทั้งในส่วนของทางโรงพยาบาลนะครับในพื้นที่นะครับก็จะมีทั้งของเจ้าหน้าที่ประจำรพสตนะครับประจำอนามัยนะครับมีอสมนะครับแล้วก็นักบริบาลหรือว่าผู้ดูแลนะครับที่ดูแลต่อเนื่องในชุมชนนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะครับเรามีระบบในการสนับสนุนนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยจะมีการใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับมากมายนะครับเรามีระบบสนับสนุนของเครือข่ายเนี่ยในเรื่องของเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์นี้อย่างไรบ้างครับพี่กีครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะก็เราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆให้สามารถยืมได้นะคะในส่วนที่ยืมได้แล้วก็ในส่วนที่เป็นการเบิกไปใช้ที่บ้านนะคะนี่ก็จะขอพูดในเรื่องของอุปกรณ์ที่สามารถที่จะยืมไป
ครับผม ครับ ครับ
ของเราก็จะมีเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะแล้วก็ถังออกซิเจนหรือว่ากับเราพร้อมกับเกจออกซิเจนในพื้นที่ที่ไม่สามารถมีไฟฟ้า
อืม ครับ มีไฟฟ้าครับอืม
ใช่ค่ะหรือว่าพื้นที่ห่างไกลมีการขัดข้องของระบบไฟฟ้าก็จะใช้ให้เป็นถังกับเกียร์ออกซิเจนแต่ว่าถ้าระบบไฟฟ้ามันไม่ได้มีปัญหาก็จะใช้เป็นเครื่องผลิตไฟฟ้านะคะแล้วก็มีเครื่องดูดเสมหะเครื่องพ่นยา
ครับ อืม ครับผม
เครื่องเจาะน้ำตาลในเลือดที่นอนลมที่นอนเจลแล้วก็เตียงนอนสำหรับผู้ป่วย
ครับ อืมครับ
ค่ะ จ้ะ
อันนี้ก็คืออ่าอุปกรณ์หรือว่าวัสดุต่างๆนะครับ ที่เครือข่ายของเรามีการสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอ่าเนื่องจากว่าอ่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยของเรามีค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ
ไม่ไม่เพียงพอ ค่ะ
เอ่อแต่วัสดุต่างๆ พวกเซตทำพงทำแผลอันนี้เราสามารถเบิกได้ตลอดครับ
เบิกเบิกได้ค่ะ
แต่ว่าพวกที่เป็นเครื่องใหญ่ๆใช่ไหมครับพี่จีอย่างพวก
ค่ะ ค่ะ
อ่าเครื่องผลิตออกซิเจน พวกเตียงนอน
เตียงนอน
เตียงลม
เครื่องดูดเสมหะ
เครื่องดูดเสมหะนะครับอันนี้เราค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะครับ
ค่ะ
เราก็จะพิจารณาให้เป็นรายๆนะครับตามความหนัก
ค่ะ ค่ะตะ อ่าประเมินประเมินว่าผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องได้ใช้
ครับประเมินครับ จำเป็นต้องใช้ไหมนะครับหรือว่าความหนักของผู้ป่วยนะครับ
ค่ะโดย ใช่ ค่ะ
อ่าซึ่งถ้าหากว่าบางท่านนะครับ
จ้ะ
ผู้ป่วยบางท่านนะครับอ่าที่ทางครอบครัวเนี่ยมีเศรษฐฐานะนะครับที่ดีหน่อยนะครับอ่าที่ผ่านมาก็ส่วนมากก็จะมีการซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับมาใช้กับตัวผู้ป่วยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางท่านอาจจะต้องได้ใช้ในระยะยาวนะครับ เพราะว่าอ่าอาจจะต้องได้ซื้อมาใช้เองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งของเราก็มีให้แต่อาจจะ
ค่ะ ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอนะครับ เราก็จะพิจารณาให้เป็นรายๆไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีหลายท่านนะครับ อาจจะสงสัยนะครับว่าเอ่อเมื่อเราเนี่ยมีญาตินะครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่เป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับ เราต้องทำอย่างไรครับพี่จิครับ หรือว่าเราต้องติดต่อใครครับ
อ๋ออ๋อค่ะไม่ยากเลยนะคะถ้าสมมุติว่าอ่ามีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงถ้าสมมุติว่าคนไข้คนนั้นอยู่ในระบบการรักษาเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ค่ะของเราก็จะมีการทีมของเราจะมีการไปประเมินคนไข้ว่ามีความจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็จะวางแผนจำหน่ายแล้วก็พิจารณาตามความจำเป็นว่าคนไข้ต้องใช้อะไรต้องใช้ออกซิเจนใช้เตียงไหมถ้าสมมุติว่ามีความจำเป็นต้องได้ใช้ก็คือจะจัดจัดหาให้
ครับ อืม ครับผม ครับผม
ค่ะไปใช้ที่บ้านเลยแต่นะคะแต่สำหรับคนไข้ที่ยังไม่เคยมารักษาที่โรงพยาบาล
ครับผม ครับ
อาจจะมาจากต่างพื้นที่มาพักรักษาที่บ้านแล้วเป็นคนไข้ติดบ้านติดเตียง
ครับผม ครับ
อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะก็คือถ้ามีคนไข้ติดบ้านติดเตียงหรือว่าไม่แน่ใจว่าเป็นคนไข้ติดบ้านติดเตียงหรือเปล่าก็คือให้ไปประสานที่อสม
อืม อืมครับผม
ค่ะอสมก็จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่รพสต
รพสต ครับ
เพื่อจะไปประเมินคนไข้
ครับผม
ค่ะพอประเมินคนไข้เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะที่รพสตก็จะประสานมาทางที่ศูนย์ดูแลต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะแล้วก็ของเราก็จะอ่าทางลงอ่ารพสตเขาจะประเมินมาเบื้องต้นแล้วค่ะแล้วก็จะประเมินเบื้องต้นอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเข้าสู่ระบบการยืมอุปกรณ์
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
จ้ะค่ะ
นั่นก็คือนะครับ ถ้าหากว่ากรณีที่เรามีญาตินะครับ ที่เป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับ ที่มาจากพื้นที่อื่นและเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเราย้ายมานะครับ
ค่ะหรือว่าเป็นรายใหม่ติดบ้านติดเตียงเลย
หรือว่าเป็นรายใหม่ที่ติดบ้านติดเตียงเลย โดยที่ยังไม่เคยผ่านระบบหรือว่าไม่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่อสมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยก็มีนโยบายเรื่องของสามหมอนะครับ
ค่ะ
ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับโดยนะครับจะมีหมอคนที่หนึ่งนั่นก็คืออสมนะครับซึ่งจะเป็นอสมที่ดูแลรับผิดชอบคุ้มนั้นๆนะครับอันนี้จะเป็นหมอคนที่หนึ่งที่จะเป็นผู้สอดส่องดูแลนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในคุ้มของตัวเองนะครับ
ค่ะ เป็นคนใกล้ชิดเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็หมอคนที่สองนั่นก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ประจำรพสตนะครับหรือว่าประจำอนามัยของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ที่จะเป็นหมอคนที่สองนะครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับส่วนหมอคนที่สามนะครับนั่นก็คือแพทย์นะครับแพทย์จากโรงพยาบาลนะครับที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่ตำบลนั้นนะครับก็จะเป็นแพทย์หมอคนที่สามที่จะดูแลต่อเนื่องอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยนะครับที่ผ่านระบบการรักษาของทางโรงพยาบาลอันนี้เราก็จะนำเข้าสู่ระบบของการดูแลต่อเนื่องโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ครับโดยเราจะมีทุกวันพฤหัสใช่ไหมครับพี่จิตที่จะมีการทบทวน
ค่ะ
ในส่วนของผู้ป่วยนะครับว่าผู้ป่วยมีความต้องการอะไรยังไงครับผม
ค่ะ ถ้าถ้า ค่ะถ้าสมมุติว่าเราลงไปเยี่ยมบ้านแล้วเอ่อในรายที่ผู้ป่วยที่มีปัญหาซับซ้อน
ครับ ครับ
ค่ะมีปัญหาซับซ้อนหลายอย่างไม่สามารถดูแลได้ก็คือจะเราจะนำผู้ป่วยรายนั้นนะคะเข้ามาปรึกษาหารือกับทีม
ครับ อืม ครับผม
อ่าเพื่อหาแนวทางที่จะดูแล
ครับ
คนไข้
ครับผม
ค่ะทุกวันพฤหัสช่วงบ่าย
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้คือในเรื่องของอ่าการให้บริการในส่วนของ ศูนย์ดูแลต่อเนื่องนะครับการลงดูแลผู้ป่วยในพื้นที่นะครับหรือว่าการขึ้นทะเบียนนะครับหรือว่าการติดต่อยืมเครื่องมืออุปกรณ์ยังไงนะครับอันนี้วันนี้นะครับเราก็ได้รับความกระจ่างแล้วนะครับจาก
ค่ะ
<laughs> พี่จินะครับของเรานะครับซึ่งวันนี้เราก็ต้องขอบคุณพี่จิมากครับครับขอบคุณคร
ค่ะ ยินดีคัะค่ะ
บ่ผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งในช่วงแรกนะครับสำหรับน้องแอมนะครับนักจิตวิทยาของเรานะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการใช้แบบประเมินตนเองนะครับในเรื่องของความเครียดนะครับในช่วงของโควิดนะครับแล้วก็พี่จินะครับที่มา อธิบายในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องในชุมชนนะครับให้กับเราได้รับฟังนะครับวันนี้นะครับก็คงจะถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ พร้อมแสดงความรู้สึกนะของท่านนะครับเพื่อรอลุ้นรับรางวัลกับเรานะครับทีมงานเว่าข่าวชาวระเหวของเรานะครับสามารถติดตามได้ทุกวันพุธนะครับสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนะครับทางเพจโรงพยาบาลหนองบัวระเหวนะครับช่วงเวลาก็ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ สิบห้าจุดสามศูนย์ น.นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอบคุณนะครับภาพข่าวจากสื่อต่างๆนะครับที่เรานำมาออกรายการในวันนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับทีมงาน เว่าข่าวชาวระเหว ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เว้าข่าวชาวละเว